อร่อยไหม อันนี้คือหญ้ากินนี่มอมมาซ่านะคะ หญ้ากินนี่มอมมาซ่านี่ เกี่ยวให้น้องวัวกินได้เลยนะคะ ไม่เสียเวลาในการบดการสับ รอบเกี่ยวก็ไวด้วยค่ะ แม่แดงนี่ท้องนะคะ ท้อง8 เดือนกำหนดคลอดเห็นว่าวันที่18 สิงหานะคะ อันนี้ก็คือคอกบ้านๆของเรานะคะ มีวัวอยู่รวมทั้งตัวเล็กๆ5 ตัวนะคะ นี่คอกบ้านๆ คอกแบบบ้านๆ ไม้ยูคา ไม้ไผ่ นะคะ แล้วก็กั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ เดี๋ยวที่นี่หญ้าที่เรา ปลูกสำหรับน้องวัวก็จะมีหญ้า มูลาโต้2นะคะ แล้วก็หญ้าจินนี่สีม่วง จินนี่มอมมาซ่า จินนี่มูนริเวอร์ สำหรับที่สวนของเรา ที่ฟาร์มของเรานะคะ เราจะ ปลูกหญ้าประเภท นี้นะคะ แต่ก่อนนี้ก็ปลูกเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ เนเปียท้ายเขื่อนเราก็ปลูกนะคะ ต้องโละทิ้งหมด เอาออกหมด เพราะว่าอย่างหญ้าหวานอิสราเอลนี่มัน2 ปีมันขึ้นโคนค่ะ แต่พอเรา ปลูกหญ้ามูลาโต้2นี่มันทนแรงนะคะ ทนแรงทนการเหยียบย่ำเกี่ยวให้น้องวัวกินทันที ไม่ต้องไปเสียเวลาในการบดสับ รวมทั้งหญ้าประเภทจินนี่ด้วยนะคะ คือทนแรงนะคะ จินนี่นี่ทนแรง ถูกฝนมามันก็จะ ขึ้นพรึบเลย อันนี้คือคอกเล็กๆ เดี๋ยวจะพาชม จะถ่ายไกลๆให้ดูนะคะ พิกัดนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่สุดารัตน์ฟาร์ม บ้านคอยเมืองแก้ว ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ที่มองเห็นเนี่ยมีแต่หญ้านะคะ สวนหญ้า ปีนี้หญ้าเราเยอะนะคะ ขายหญ้าสด แล้วก็ขายหมดแล้วล่ะเนี่ย ที่มองเห็นเนี่ยใช่นะคะ เขาเกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวไปแล้วมันกำลังจะ ขึ้นอีก เดี๋ยวก็ถึงรอบ เกี่ยว แล้วก็ คงจะต้องขายอีก เพราะว่า วัวไม่หลายตัวนะคะ มีวัวแค่5ตัว อันนี้แม่แดงนะคะ ดูคอกวัวของเราก็จะเป็นคอกวัวแบบบ้านๆนะคะ ไม้ยูคาไม้ไผ่ แม่นี้ก็ท้องนะคะวัว แม่หลุน เป็นวัวไทย แม่นี้แม่สาวนะคะ กำลังกินหญ้า แม่สาวยังไม่เป็นสัตว์นะคะ โอ้ดึงออกไปกิน ข้างนอก ทำให้มัน กินทิ้งกินขว้าง อันนี้แม่สาวนะคะ บามัน ลูกผสม ยังไม่เป็นสัตว์ ก็เลยยังไม่ได้ ท้องนะคะ เป็นวัวสาวอยู่ ก็รอวันที่เขาจะเป็นสัตว์ นี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ใส่อาหาร คือใส่ ฟางใส่หญ้า โอ้ คอกเล็กๆ คอกบ้านๆ อันนี้เป็น แม่ลูกอ่อนนะคะ ลูกเขานอนอยู่ตรงนู้น ได้ลูกชายนะคะ ลูกชายสติงเล คอกเรา คอกแบบบ้านๆนะคะ ก็จะพาชม รอบๆ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ คุถังนะคะ 2-3 วันก็จะ เปลี่ยนถ่ายน้ำออก นี่ ชื่อว่าแม่ต้อยนะคะ ดูหูของเขา ซื้อมาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เห็นบอกว่า สุนัขกัดอะไรนี่แหละ เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ ซึ่งจะได้ เดือนกว่านะคะ ลูกของเขา กำลังกินหญ้า วันนี้ตัดให้เขากินก็คือหญ้ากินนี่มอมมาซ่านะคะ นี่มอมมาซ่า <laughs> เลี้ยงวัวเราก็ต้องปลูกหญ้าค่ะ ถ้าเรามีสวนหญ้าแล้วเราก็จะสบายนะคะ อันนี้ โอ้ ดู กิน หกเลอะเทอะ เอาหญ้า ดึงออกมาข้างนอกตกใส่ ขี้ อิ่มทุกตัว อ้วนทุกตัวนะคะ นี่คอกของเรา ชมคอก 1 2 3 4 5 เราก็จะแบ่งออกเป็น กั้นเป็นล็อกเล็กๆทั้งหมด 5 ล็อกนะคะ อันนี้ก็คือ ลูกชายของสติงเลย์ที่แม่เขาตัวเมื่อกี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็คือถุงใบ <laughs> ถุงหญ้าสดนะคะ พอดีเราขายพันธุ์หญ้ามูลาโต้2ด้วยนะคะ ขายต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ก็จะมีทุกชนิดล่ะค่ะ กินนี่ ก็มีทุกชนิดนะคะ ต้นพันธุ์น่ะ เมล็ดก็มีนะคะ ส่วนเมล็ดมูลาโต้2ปีนี้ได้หมดลงแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นพันธุ์นะคะ มูลาโต้2เนี่ย ถ้า อยากได้ก็ทักไลน์มาเลยนะคะ กิโลละ100 บาท ไม่รวมส่งนะคะ ต้นพันธุ์หญ้ามูลาโต้2ตอบโจทย์ได้ดีนะคะหญ้ามูลาโต้2ส่วนที่น้องวัวกำลังกินอยู่นี่คือหญ้ากินนี่มอมมาซ่านะคะ ใบใหญ่ รอบเกี่ยวไวนะคะ โปรตีนของกินนี่มอมมาซ่ากินนี่สีม่วงกินนี่มูนริเวอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-10% นะคะ ส่วนโปรตีนของมูลาโต้2จะอยู่ที่ประมาณ 12-14% ทนแล้งด้วยกันนะคะ ทนแล้งทั้งมูลาโต้2ทั้งกินนี่ แต่ถ้าทนการเหยียบย่ำแตกกอดี ก็ต้องเป็นมูลาโต้2นะคะ ซึ่งเราได้ถ่ายแปลงหญ้าให้ดูบ่อยๆ อันนี้ก็ วันนี้ก็เลยพามาชมคอกเล็กๆนะคะ คอกวัวเล็กๆ คอกวัว บ้านๆ อยู่ที่ไหน อยู่ที่สุดารัตน์ฟาร์มนะคะ ฟาร์มหญ้ามูลาโต้2และหญ้าอื่นๆ พิกัดอยู่ที่บ้านข่อยเมืองแก้ว ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ต้องขอบคุณลูกค้า ขอบคุณผู้ซึ่งติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้เรานะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ